ปัจจุบันเนี่ยพรบจราจรทางบกเนี่ยมันยังไม่ได้มีกฎหมายที่ตรามาตราแยกออกมาว่าผู้ขับขี่จะต้องหยุดรถให้ผู้ข้ามทางม้าลายทุกครั้ง
หลังจากเหตุการณ์คุณหมอกระต่ายผ่านไปหนึ่งปี ตัวเลขของการข้ามถนนเนี่ยในภาพรวมๆเนี่ยดีดีขึ้น แต่ถ้าเจาะลงไปของกลุ่มอย่างทางม้าลายนะในภาพรวมประเทศเนี่ยไม่ได้แตกต่างมากนักกับปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังเป็นโจทย์ที่ท้าทายอยู่ แต่ที่ยังยังขยับได้ช้าเป็นเรื่องการใช้ความเร็วณทางข้าม หรือถ้าเป็นกลุ่มมอเตอร์ไซค์ก็คือยังไม่ได้หยุดให้คนข้าม เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังเป็นสิ่งที่ยังต้องมีการจัดการไม่เฉพาะกรุงเทพนะในภาพรวมของประเทศ แต่กรุงเทพเนี่ยเนื่องจากเป็นหนึ่งในสามของการชนบนทางม้าลายของประเทศเรา เป็นจุดที่ต้องจัดการมากเป็นพิเศษครับ
ปัจจุบันเนี่ยในในพรบจราจรทางบกเนี่ยมันยังไม่ได้มีกฎหมายที่ตรามาตราแยกออกมาว่าผู้ขับขี่จะต้องหยุดรถให้ผู้ข้ามทางม้าลายทุกครั้งที่มีคนจะข้ามครับมันจะมีแค่มาตรา สี่สิบหก ที่วรรคสองที่เขียนไว้ว่าผู้ขับขี่รถควรจะชะลอเมื่อใกล้ถึงทางม้าลายห้ามแซงเมื่อก่อนถึงทางม้าลายประมาณสามสิบเมตรครับแต่ว่ามันไม่ได้มีกฎกฎหมายข้อไหนบัญญัติว่าต้องหยุดซึ่งมันก็เลยทำให้วัฒนธรรมการขับรถในเมืองไทยเนี่ยเมื่อเห็นทางม้าลายเนี่ยผู้ขับขับขี่รถก็ไม่ได้จำเป็นต้องหยุดก็ได้ คือถ้ามีการขับแซงรถคันอื่นในช่วงที่ถึงสามสิบเมตรก่อนถึงทางม้าลายเนี่ยก็มีโทษปรับซึ่งเดิมเนี่ยปรับพันเดียวแต่ว่าฉบับล่าสุดเนี่ยฉบับสิบสามเนี่ยเพิ่มขึ้นมาปรับเป็น สี่พัน ก็เป็นมีแค่โทษปรับไม่ได้มีโทษแบบว่าจำคุกหรือว่าอะไรนะครับถ้าชนคนบนทางม้าลายเนี่ยจะไปเป็นความผิดอีกกระทงหนึ่งก็คือเป็นขับขี่รถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ซึ่งตอนนี้ที่เราผลักดันไปในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาก็มีการยื่นหนังสือเรียกร้องไปยังพรรคการเมือง เพราะว่าพรรคการเมืองเนี่ยก็จะมีสสใช่ไหมครับซึ่งปกติเราแก้กฎหมายเนี่ยมันก็จะมีหลายช่องทางหนึ่งในนั้นก็คือการให้สสเข้าชื่อกันอย่างน้อย ยี่สิบห้า คน เพื่อที่จะส่งเรื่องไปที่ประธานสภา แล้วก็มียื่นหนังสือไปที่ประธานสภา ยื่นหนังสือไปที่พรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาล ซึ่งเสียงตอบรับมันก็ยัง มันก็ยังไม่ได้ไม่ได้ตอบรับกลับมาดีมาก เคยถกประเด็นนี้กันแล้ว แล้วก็คิดว่ามันก็ยังไม่สามารถที่จะผลักผลักดันให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้ แต่ว่าทีมทีมกฎหมายเราก็มั่นใจว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลหรือว่าเปลี่ยนรัฐสภาชุดใหม่เราก็จะดำเนินเรื่อง ยื่นเรื่องพวกนี้อีก ซึ่งการเกิดเหตุแค่เสี้ยววินาทีนั้นเนี่ยมันมันเปลี่ยนไปหมดเลยทุกอย่าง ถามว่ามันคุ้มไหมกับการที่เหตุนี้เกิดขึ้น จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นคุณหมอกระต่ายก็ได้ คือทุกคนก็มีคุณค่าความเป็นมนุษย์เหมือนกัน คือไม่ว่าใครก็ควรจะได้รับสิทธิ์ในการคุ้มครองในการที่เราจะสามารถข้ามทางม้าลายได้อย่างปลอดภัยครับ